ใช้อันนี้แหละ
ขอให้เขามีส่วนร่วมนั่งแป๊บนึงขอให้เขานั่งแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยถ่าย
ตอนนี้คุณคิดว่างานของเราจะเสร็จไหมครับ
ก็คิดว่าจะเสร็จนะคะ
แล้ว
อย่าถ่ายแต่ปากสิคะอย่าถ่ายแต่ปากถ่ายหน้าด้วย
เห็นแห่งหน้าครับ
ดังดังอย่าสูงดัง
อย่าพูดมากครับอย่าพูดมากคนอื่นมีเวลาพูดคุณคิดว่าวันนี้คุณทำอะไรไปบ้างครับ
บ้าน
ทำหลายอย่างเลย
ทำอะไรครับ
ทำหลายอย่างมาก
อะไรล่ะครับ
แดกหลายอย่างมาก
อ๋อนี่คือไม่ได้เรื่องเลยฮะแล้ววันนี้คุณทำอะไรไปบ้างครับผม
ไม่รู้จะทำเหี้ยอะไรเนี่ย
คุณพีทมานานนะครับ
3-4 ชั่วโมงครับ
อ๋อแล้วนี่ทำเหี้ยอะไรสักอย่างเลยครับ
ตั้งแต่เขาทำงานกับคุณมากี่ครั้งครับ
แล้วคุณนะครับ เอางานไปทำ3 วันแม่งยังได้แค่เลข6เลข5เลข7เนี่ยครับ
กูว่ายังดีเอางานกลับบ้านไม่ทำอ่ะไม้กูก็เอากลับไปขัดนะเว้ย
แล้วคนนู้นครับนั่งทำเพือกอะไรครับ
เขานั่งทำเพือกครับบอกเลย
ต้องไปชมทางนู้นมากครับผม ทางนี้มีประมาณ187ชีวิตครับผม แต่นี่มาวันนี้แตะอะไรบ้างยังครับ
หลายอย่างแล้วมั้ง
โหพูดภาษาฝรั่งด้วย นี่ถามเจ๊กิ๊กครับเจ๊กิ๊กวันนี้ เจ๊ทาดินสอไปกี่แท่งครับ
สองได้
สองแท่ง
พัดสวยป่ะสีนะ
มาครึ่งวันทำสองแท่ง
พัดอันนี้สวยเปล่า
ไหน
งั้นขอถามพัดหน่อยว่าพัดทำอะไรไปบ้าง
โอ้ผมมา5 วัน
เดียวครับ
ผมทำทุกอย่างครับผม
กูว่าทำทุกอย่างมั้ง
ยกเว้นทำความดีผมรู้
แล้วนี่มาทำเฮียอะไรครับ
จับอยู่
อ๋อมาจับอย่างเดียว
ใช่
โอ้โหมาจับเลยแล้วน้ำฝนนะครับน้ำฝน
กำลังผสมสีอยู่จ้า
ผสมสี
จ้า
สีอะไรเนี่ย
คุณโจ้วันนี้มีบทบาทอะไรครับ
ไม่มี
ไม่มีบทบาทอะไรเลยแค่มาจับนี่เฉย
เห็นว่าบอกแล้วมันไม่เหมือนกัน
ว่างๆว่างๆไม่มีอะไรทำ
แล้วนี่อะไรมาคงมาขำอะไร ไม่ได้ทำอะไรเลย นั่งแว้นไงเฮียเนี่ย
โชเฟอร์ครับโชเฟอร์
เดี๋ยว ขอสัมภาษณ์เจ้าของบ้านครับ เจ้าของบ้านนี่เหนื่อยป่ะครับ เหนื่อยป่ะ ลาออกครับ
ให้ความรู้ดีกว่าตอนนั้น
อ๋อตอนนี้ก็จบการรายงานเพียงแค่นี้ครับผม